ถ่ายได้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวบ่เห็นเลย มืดเบิดเลยนะมัน
เดี๋ยวถ่าย
ไป
Nice spot in Thailand.
หนึ่ง สอง สาม
ดຽວ ໄມໂຄຣໂຟນ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
อะไรขอนำอัฐิของท่านมาเก็บไว้ที่นี่ที่สูงสุดเนี่ย
อ๋อตรงนั้นนะฮะ
ครับผม เพื่อว่าท่านจะได้ดูแลปกป้องป่าเขา
ท่านเป็นใครก่อนพูดใหม่เลย
เออ พูดใหม่
เป็นท่านคือเจ้าเมืองเชียงใหม่องค์ที่7 นะครับ
เสียงจะเข้า
เจ้าอินทวิชายานนท์เป็นผู้ครองนครเมืองเชียงใหม่องค์ที่7สมัยรัชกาลที่5ครับ
สมัยรัชกาลที่5
ครับ
จุลจอมเกล้า
ไม่ใช่
กระดูกของท่านก็
รัชกาลที่5
อยู่ข้างบนใช่ไหม
ครับ ครับอัฐิของท่านของที่นั่น ที่เราเดินผ่านมาหมดเลย
ครับ
ที่ลงนะครับ
นี่
นี่นกประจำนกที่อยู่ที่นี่
แม่คนนี้
ป่า
เขา
Oh nine.
น่าจะ
How's it tap on this hall?
นี่
Hall?
นี่ไหม
หืม
มันใช้ทดสอบ
น้ำตกที่เราผ่านมาเนาะวัชิระธาน
You're saying
ขอ
but it's still tall.
แต่ว่าเวลาเขียนเขียนต่างกัน
มันไม่มีหมอกเลย
แต่ฝนตกไหม
มันจะฝนตก นี่น้ำตกแม่กลางที่ผมบอกนะ
เอาแล้วนี่เด้เห็นบ่น้ำ
มอลงไปไทยของจริงเลย
เด้ เนี่ยท่ายของจริงเนี่ยซ้ำของจริงเลยเดี๋ยวบางห้องกินน้ำเลย
แม่กลาง
ขี้มันไง
กรออางอกลาง
ต้องจบ
กอไก่สระอางองูกลาง มันคือกลางมือกลางแขนกลางขา อันนี้คือกลางมันเป็นชื่อ
Things are long and not too long.
เทือกเขาหิมาลัย เมื่อวานที่จะไปนะ
โอ้ยเบิดเลยก่อนเลย เบิดเลย